แล้วที่สำคัญนะคะ ร่องรอยทางประวัติศาสตร์โบราณสถานไม่ได้มีแค่นี้นะคะ ที่นี่ยังมีอีกหลายที่ถือว่าเป็นเมืองที่ยิ่งใหญ่มากๆเลย Amazing มาก คูเมืองยาวถึง 5 กิโลเมตรอะ